ต้องบอกคุณผู้ชมเกือบสู่ขิตค่ะ
ฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ประสบการณ์ขวัญผวาฉลองปีใหม่ที่ภูทับเบิกปรากฏว่าไปนั่งล้อมวงหมูกระทะกันอยู่คุณผู้ชมคะกำลังมีความสุขเลยนะกินอย่างอร่อยอร่อยจู่ๆค่ะคุณผู้ชมคะมีพลุตกมาใส่
อืม โอ้โห
วงแตกค่ะวิ่งหนีกระเจิงไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ฮะ
โอ้ เห็นแล้วเสียวไส้นะคุณผู้ชมนะ
โอ้มันมาจากไหนนะ
มันมันมันเกิดขึ้นจู่ๆมาอยู่ที่หน้าเราได้ยังไงนะ
นะฮะ โอ้ฮะ
พลุระเบิดใส่หน้านะมันเป็นคลิปที่ทางสมาชิกผู้ใช้ TikTok เนี่ยเขาโพสต์คลิปนาทีระทึกขวัญตอนที่เขาไปนั่งล้อมวงกินหมูกระทะที่หน้าเต็นท์ที่พักอยู่เพื่อรอเขาดาวบนภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์แรกๆก็นั่งกินกันไปตามปกติค่ะคุณผู้ชมคะก็มีเสียงพลุเนี่ยดังเป็นระยะระยะแต่ไม่คิดว่าพลุมันจะมาตกถึงตัวกลางวงหมูกระทะเสียงดังลั่นเลยคุณผู้ชมแถมยังมีประกายไฟลุกวาบอีกด้วยนะคะหนีสิคะคุณผู้ชมหนีกันกระเจิงนะคะแถมเต็นท์ข้างๆเนี่ยก็เจอสะเก็ดไฟจากพลุ มาไหม้ซ้ำอีกด้วย นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนเขาดาวเลยนะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา ผู้หญิงคนนี้เธอโพสต์เลยค่ะว่าพอกันทีกับภูทับเบิกกะว่าจะมาดูพลุสวยๆไม่คิดว่าจะขายกันเกลื่อนจุดกันเกลื่อนขนาดนี้ ไอ้จุดอะไม่ว่าอะไรหรอกแต่จุดไม่เป็นแล้วมาเดือดร้อนชาวบ้านเนี่ยรับผิดชอบไหวไหมนะคะให้เจ้าหน้าที่เขาจุดตอนเขาดาวทีเดียวก็จบแต่นี่เล่นจุดกันทั้งวันทั้งคืนไม่พักเลย จุดพร่ำเพรื่อมากเดินออกไปบอกคนดูแลก็ไม่มีใครสนใจอะไรจนเกิดเหตุกับตัวเธออีกรอบขวัญผวาค่ะนั่งร้องไห้สั่นกันข้ามปีแล้วเธอบอกเต็นท์พี่ข้างๆเนี่ยโดนพลุหล่นใส่ระเบิดใส่เต็นท์น้องหมาเนี่ยอย่างที่เราบอกไปอะคุณสุทธิบัฒน์เวลามันได้ยินเสียงพลุมันเตลิดอะนะ
ครับ อืม
คือหนีตายกันวุ่นเลยนะคะบอกพอแล้วครั้งสุดท้ายนะคะ นักข่าวเราก็ติดต่อไปถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวเจ้าของโพสต์เธอก็เล่าให้ฟังนะคะว่าไปเที่ยวภูทับเบิกกับเพื่อนๆวันที่สามสิบถึงหนึ่งมกราคมนะคะไปร่วมเขาดาวคือไปหลายครั้งแล้วอ่ะก็ก็ประทับใจนะกับกับที่นี่นะคะ
ครับ
กางเต็นท์อยู่ที่ลานของเอกชนรายหนึ่งแต่ปีนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีการจุดพลุมากกว่าปกติ กลางยังไม่ดึกเลยอ่ะกลางวันเขาจุดแล้วอ่ะคุณสุทธิวัฒน์
อืม
เออมันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่หนักสุดคือคืนข้ามปีนี่แหละค่ะสามสิบเอ็ดธันวาคมจากนั้นก็ไปบอกคนที่ดูแลสถานที่เขาตอบว่าไงรู้ไหม
ฮะ
อยู่เหนือการควบคุม
โอ้โห
<laughs> ตอบมาแบบนี้แล้วยังไงต่อนะ
ฮะ
สักพักก็เลยมีพลุตกลงมาอีกรอบยังดีค่ะที่ไม่มีใครที่บาดเจ็บก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นอุทาหรณ์นะ
เออ
มันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะแต่ก่อนเขาจุดพลุกันได้เหรอคุณสุทธิวัฒน์
นี่แหละนี่แหละเออแล้วแล้วบางคนเนี่ยถึงขนาดว่าได้ยินพลุแบบตอนจะหลับแล้วแบบเนี้ย
ใช
เออ่จุดไม่เป็นเวลาเวลาก็มีคือเรื่องนี้หลังจากคลิปที่มีการเผยแพร่ออกไปนะฮะคนแชร์เรื่องนี้เยอะมากแล้วก็แสดงให้เห็นบอกว่าสมัยก่อนไม่ใช่ว่าใครจุดพลุใหญ่ก็ได้นะอ่า
อืม ค่ะ
เขาจุดขึ้นแนวตรงแล้วก็ต้องมีพื้นที่สนามหญ้าใหญ่ๆพลุก็จะร่วงลงมาแต่เดี๋ยวนี้เอาทำไมไม่ดูทิศทางลมไม่สนใจใครกันเลยไม่สนใครแบบนี้นะฮะแล้วก็บางคนบอกเลยถึงขั้นว่าควรสั่งงดขายนะนะฮะ
อืม
แล้วก็พูดด้วยว่าบางคนนะบอกว่าไม่เคยคิดอยากไปเลยเทศกาลคนเยอะปัญหาแยะจะไปรับลมหนาวกลับด้วยความแออัดร้อนต้องไปในช่วงไม่ใช่เทศกาลก็มีคนแสดงความเห็นมาแบบนี้นะฮะ
อืม